ตอนนี้มันชลบุรี New Line อ๋อชลบุรีเส้นใหม่ ตำบลเปรงอำเภอบางบ่อ สมุทรปราการแล้วเนี่ย จังหวัดสมุทรปราการ
ไปถึงกี่จังหวัดนี้ก็ถึงจันทร์
ต้องข้ามมัน
ดองน่ะ
เนี่ยบางประกง
มันดองน้ำปลามันไม่เค็มอ่ะ แล้วแต่โหถามมันกลับบ้านขอนแก่นวันเนี้ย
แม่กินดิบด้วยเหรอ ได้นะแม่
ก็ถึงไม่กล้าทำยำกินไง
มีพยาธินะ
ก็เลยว่าอยากจะหนุน อยากจะวันพระพอดีเลย หลวงพี่วัดพระกอกถามว่าโยม สงกรานต์ไอ้ปิดปีใหม่ไปเที่ยวไหนเหรอก็เลยบอกแก แกบอกรอ ว่าอาตมาเสียใจด้วยนะว่าอย่างเงี้ย
พี่ต้นไปกินร้านไหนอ่ะเพราะว่าจะได้เอาแม่ไป ซื้อ
แกจะกินอะไรอ่ะ
เออแกจะกินอะไร
ว่าเดี๋ยวเราอะหาของเราได้ คือ
ก็ แม่น่ะ คลิปเนี่ย ใช่ไอ้ฝ้ายมันซื้อจากเวสเกตให้แม่
แม่
แม่เก็บไว้จนแม่ลืมเพราะแม่ไปทำงานแม่ไม่เคยใช้กิฟไง เพราะเขาบอกไม่เห็นใช้ของหนูเลย
เออก็ใช้บ้างของแม่
ก็นี่เพิ่งจะเอาออกมาเพิ่งจะตัดป้ายเมื่อเช้าเนี่ยเขาซื้อร้าน10 บาท ในเวสเกตเขาบอก กินยาก่อน
กินข้าวเสร็จแม่
กินนี่แล้วก็จะกินยาแล้ว
45บาท
พ่อมีข้าวเอ้ยไม่ใช่
36
มี ยากินเช้าหรือเปล่า
กินมาแล้ว
กินหลังอาหารน่ะ
กินหลังอาหารมาแล้ว
กินข้าวเหรอ
กินขนมคุกกี้ไป2 อัน
แล้วช้อนทำไมมีเกล็ดอยู่ข้างหลัง
มันตัดเลยได้สองใกล้
แม่บ้าน ข้าว
แม่บ้านเขารวย แม่บ้านที่
แม่บ้านเราก็รวยเกิน
บ้านที่
ติดเรื่องอะไร
แม่ก็โดน
ไม่ได้ติด
ความเดือนก็โดนภาษี ภาษีรายได้บุคคลธรรมดาเนี่ยหลายเจ้า
ก่อสร้าง
ซื้อไอ้เนี่ยวิกผมที่มันแปะหน้ามาอย่างเงี้ยให้ป้าปุ๊
อ๋อ
ให้เป็นสั่งให้30 กว่าบาท มันปาดหน้ากัน
โอ้ย
บอกว่ารถปาดเป็นล้าน
กลัว
คนสันดานคนขับอะสลึงเดียว
ออกมาแวบเนี่ยฮะแล้วรถข้างหลังเข้ามานะ
โอ้ย จะตาย ถ้ามันมีฝุ่นอะหนูว่ามันต้องมีวิธีที่ทำให้
แต่แม่ก็ดี
เนี่ยสามแยกแกลง สมัยก่อนมาจากแม่กลองนะ2 วันนะอ้อม
แล้วพ่อทำอะไรอ่ะ
มาบวชนายใหญ่
หมายถึงว่า โอ้ย
พ่อยังไม่เข้าโรงเรียนเลย
ไม่ใช่2 วันนี่คือเป็นลูกจ้างรายวันเหรอ
ไม่ใช่ subcontract
เศษ500ค่ะเอ้ยกูจะเรียนสูงไปทำอะไรวะเนี่ย รับปริญญา